สวัสดีทุกคน วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกม Onmyoji นั่นเอง กลับมาอีกรอบวันนี้ รู้ไหมเอ่ย ทำไมเอ่ย ใช่แล้วจ้า วันนี้ก็มีตัวใหม่เข้ามานั่นเอง ก็คือน้องฟูเกนนั่นเอง ไหนดูซิ อุ้ยสวยมากเลย คนสวยขา คนสวยมาก เลิศ ไม่ได้มาแบบธรรมดา น้องยกสวนมาเอง พกสวนมาเองเลยจ้า มาวันนี้เรามาดูกันหน่อย ก็คือจากเก็บหยกเก็บอะไร เก็บยัน น้องจะออกไหม ก็คือเรทเราตัวครบ เราได้มา 15% 15% นี้ เราจะได้อะไรหรือไม่ ด้วยความรู้ว่าความดวงเกลือของเรานั้นเป็นยังไง ทุกคนก็รู้ดี เรามาดูกันก่อน ไหนมาล้างเกลือกันก่อนดิ ถือเคล็ด ต้องเปิดยันเทาก่อน สักเท่าไหร่ดี สัก100ไหม ไปสัก10 อ่ะ 10 ไปแล้ว ไป เอาเลขสวย เลขสวยเท่าไหร่ เราชอบเลข7 เลิศ เปิดไปก่อนใบฟรี1ใบ สวนใหม่เราไม่ต้องวาดรูปสารวาดดาว ลากไปเหรอ แหมก็นึกว่าจะได้คอนเทนต์เปิดใบฟรีใบเดียวแล้วจะออกเลยเนาะ ก็คือไม่ออกจ้ะ คาดหวังอะไรขนาดนั้นเอ่ย มา 10 ใบแรกของเรา เริ่ม เอายันนี้ ลากไปก่อน อ่ะ 3 ปึ๊บ ปึ๊บ เดาอะไรไม่รู้ ลากไปก่อน มาไหม เริ่มเหรอ เฮ้ย มันจะมีคอนเทนต์แบบ เอ้ย 10 ใบแรกก็ออกอะไรอย่างนี้ไหม มันจะมีไหม ขอคอน
繭から出た私を見て、
เทนต์
綺麗だと。
ให้คอนเทนต์หนูได้ไหม
やっぱり私がいなきゃダメなんでしょう。
ยังไงเอ่ย
私を呼んでいるようね。みんな天性の踊り子だよ。
เธอรู้ไหมว่าจะได้คอนเทนต์อะไร ไม่ใช่คอนเทนต์แบบดวงดีอะไรนะ คอนเทนต์ดวงเกลือจ้ะ ปาดน้ำตาแล้วนะ น้ำตาจะไหล อ่ะ ไปต่อ เรามีหลายใบจ้า เรามีเยอะ ไม่อั้น แต่ถ้า100ใบไม่ออกก็คือร้องไห้แล้วนะ โหย เธอ ยังไงเอ่ย
人間に狙われそう。
คนสวยขาออกมาหาพี่เถอะ ไหว้ล่ะ
たい。
เฮ้ย 15% ไม่มีความหมายอะไรสำหรับเธอเลยเหรอ เฮ้ย จริงวะ ฉันว่าจริง ฉันว่าไม่มีความหมาย ไปต่อ ไปต่อจ้า ลากไปเลย จะออกมาไหม ออกมาหรือเปล่า จะออกมาไหม ออกมาหรือเปล่า ออกมาเถอะ นาทีนี้ตัวอะไรก็ได้ ตัวอะไรก็ได้ออกมาสักหนึ่ง คอละ ไหว้ละ พนมมือแล้วเนี่ย
の人。
ต้องไปบนวัดไหน ต้องไปบนที่ไหน ถึงจะไม่เกลือ แจ้งได้ หลังจากลากดาวทองเราไม่มา ไปจ้ะ ไม่เอาแล้วสีทอง ไปละ เฮ้ย มันก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นป้า แอบบอกว่าไม่อยากได้ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา ไม่อยากได้ป้าก็ไม่อยากได้ เออ ไม่เอาหรอก ไม่ต้องการ ไม่ต้องมา หมุน เปิดเร็วขนาดนี้ ไม่มาแล้วแหละ ไม่มา ไม่มาสักตัวเลย งงไปหมด
しんしんと雨が降る。私を呼ん
ไอดีโดนสาบเวอร์ อ่ะ ไป หรือเราควรกลับไปใช้ส่วน Summon แบบเดิมวะ หรือเราจะกลับไปวาดยันเหมือนเดิม ส่วนใหม่ไม่มีดวงเลยจ้า
この人、おかしいな。
ท้อแล้วนะ ฉันนี่ท้อเลย โอ้โห 50 ใบยังไม่ได้เลย 20% ละ มา เริ่มเหรอ ไปเหรอ ยังไงเอ่ย จะมาไหมเอ่ย
あら、いじめられるのがお好きなようね。
อุ๊ย มีกระตุกนิดนึง มีกระตุกนิดนึง ว่ายเถอะ จอดำ จอดำได้แล้ว
うるさいやつがまた来たよ。
ปิดไฟเถอะ ใครก็ได้ปิดไฟให้ที ปิดไฟหนึ่ง ปิดไฟสักหนึ่งที
喧嘩はやめい。
เฮ้ย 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 อะไรวะ ทุกคน ฉันว่ากลับไปใช้ส่วนเดิม ไป แป๊บหนึ่ง ขอเวลาแป๊บหนึ่ง ฉันว่าต้องวาดรูปละ ไหนวะ เปลี่ยนส่วนยังไงอะ อ๋อ ตรงนี้ Summon ปะ ก็เสียเงินซื้อมา ไม่มีความพกดวง ฉันว่าเปลี่ยนส่วนนี้ด้วย ฉันว่ามันไม่ได้ ไม่เลิศ กลับมาอีกครั้ง เปิดยันเทาไปหนึ่งที เกลือ มา ได้เวลาวาดรูป น้องเป็นภูเขา เราต้องวาดรูปภูเขา ภูเขาวาดยังไง สามเหลี่ยมจ้ะ อ่ะ สามเหลี่ยมไป มองให้เป็นภูเขา อ่ะ มี ภูเขาไฟฟูจิเนาะ กล้าที่จะฟูจิ อ่ะ มีดวงอาทิตย์ อ่ะ มองให้เป็นดวงอาทิตย์ ไปเหรอ ถ้ายังไม่ออกมานะ พนมมือรอเลย เนี่ย พนมมือละ เฮ้ย เธอมันจะ100ใบอยู่นะ100ใบยังไม่ออกสักตัวเป็นไปได้เหรอ
と遊びたいな。
มีอยู่จริงเหรอ
紙に舞い踊る命を与える。
โฮ้ย โฮ้ย อะไรอ่ะ กี่ใบแล้วนะ เฮ้ย 71ใบยังไม่ได้สักตัวเลย เฮ้ย เป็นไปได้เหรอ ยังไงอ่ะ อ่ะ ตัว G แล้วกัน G รอบก่อนได้ รอบก่อนวาดแล้วได้
あら、いじめられるのがお好きなようね。
ก็คือรอบนี้เราไม่เปิดหมด ไม่น่าหมดแหละ พยายามจะดองยันไว้เลทต่อไปด้วยเลทรีรันยาโตะอะ
お湯から出た私を見て
ไม่ใช่อะไรจะเอา skin นุย
綺麗だと思う。
ต้องการแค่ skin น้องนุยตัวเดียว100ใบเพื่อ skin น้องนุย เราต้องรอด เราต้องเก็บให้ทัน เก็บให้ถึง มันจะถึงไหม ไปเร็วเวอร์งง เฮ้ย เฮ้ย เป็นไปได้ ฉันว่าไม่ใช่ละ กลับไปใช้ส่วนเดิม กลับไปใช้เดิม เฮ้ย มาลูก เคลียร์แคสก่อน ฉันว่า สักหนึ่งก่อนไหม เออ ขอบุญ ส่วนบุญส่วนกุศลให้หนูหน่อยหนึ่ง สักหนึ่ง ฉันว่าสีทอง ไม่ ฉันว่าสีฟ้า เพราะว่ามันมีน้อยกว่า อ่ะ ลากให้โดน ฉันว่าสีฟ้า พวกเธอว่าไหม ฉันว่าใช่ ฉันว่ามา รอบนี้มา อู้ย มาจริงด้วย
今日もいい
มาเอาอะไร
大丈夫？
お天気。
มาอะไรเอ่ย เธอ อุ๊ย เฮ้ย เห็นอะไรแม่ พวกเธอดูนะ กดปุ๊บ มาปั๊บ เฮ้ย 18 เมกเหรอ ตัวอะไรอะ ยังไง เอา อะไรอะ เอาสาว เธอคือมาจังสี่ มาเอาอะไรเอ่ย
さあ、未来永劫、私のために咲くと
งง
約束してくれる？
งง งงไปหมด
教えを説かれよ。
เคยโหลดไว้แล้วไม่ใช่หรอ ขึ้นโหลดอีกทำไมอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ หญิง เธออย่ามาจริงฮิงจองฮองแถวนี้นะ 20% ไม่มีความหมายเหรอ อ่ะ มาดูรอบนี้ สีไหนน้อยกว่า สีทอง เอาให้หมด เก็บให้หมดสีทอง มาละ <gasps>
来ぬ人の影に焦がれて思い掘りおののへ尽きて秋訪れる。
อุ๊ย น้อง อุ๊ย คนสวยค่ะ ขอแคปไว้ก่อน อุ๊ย เลิศไหม เอาอะไรมาไม่เลิศเอ่ย เอาอะไรมาไม่เลิศเอ่ย
教えを説かれよ。
เห็นไหม มันต้องเปลี่ยนส่วนสลับไปมาอย่างนี้ เห็นไหม เคล็ด ถ้ามีส่วนนี้เลือกเลย สีในดวงดาวสีไหนน้อย เอาอันนั้น เอามาเลย
オイラがいないとダメなんだよ。
เราจะเปิดให้ครบ100ใบเลยปะ เออ เอา100ใบ
難関の書を読み、
เผื่อมาอีกสักตัวหนึ่งนะ
万里の道を
เผื่อมาอีกสักตัวหนึ่ง อุ้ยเลิศไม่ไหวยุ้ย ปัง อ้าว 100ใบแล้วเหรอ อ้าว เจ๊ 100ใบแล้วเหรอ แคปไว้ก่อนหนึ่งที เจ้า3/3ปะ หรือจะไม่เอาดี แต่ เควสเกลือมัน ตัวนี้เป็น SSR ก็แตกแล้วแหละ อ่ะ รอบนี้สีไหนน้อย สีฟ้าน้อย เก็บไหม หรือจะไปต่อ อ่ะ ทุกคนว่าไง ว่าไงดี ว่าไงดี ยังไงเอ่ย เราจะเอา3/3ปะ ปิดจบที่101ใบนะ ไปต่อไหม ตัวนี้ได้อะไรอ่ะ ขอดูก่อนว่าได้อะไรบ้าง ไม่น่าถึง200ใบ เอาให้ 3/3 แล้วกัน เผื่อได้ตัวอะไรใหม่ๆ โอเค สีไหน สีฟ้า เดี๋ยว ลาก อย่าให้โดนสีทอง ถือเคล็ด ถือเคล็ด ไปเลย ตอนแรกนึกว่าจะออกน้อยกว่านี้
万感の書を読み、
ใช่ไหม
万里の道を行く。
อุ๊ย เลิศ มาทุกเลท มาทุกเลท ไม่มีเลทไหนที่เจ๊นางไม่มา ก็ขี่ไม้กวาดมาเลยสิคะ ครบ 3/3 พอแล้ว number one number two ที่หนึ่ง ศักดิ์สิทธิ์
勝利の兆しが見えてきました。
ที่สุด ไปให้สุด ล่าสุดมาที่บ้านเห่าด้วย งงไม่ไหว เลิกจ้ะ แต่เห็นว่าเขาพอจบนะ อ่ะ มาดูก่อน 111 เลขสวย ปิดจบจ้า เขาว่าอันนี้ป่ะ ที่ว่าระบบใหม่ที่ว่ามันจะแจกกรอบให้ทุกคน ไหนดูหน่อย ใช่ นี่ไง ต่ำกว่า 2,000 คะแนนก็ได้กรอบ เนี่ย ควรมานานแล้ว ก็คือเราไม่อยากได้เศษเว้ย ทุกเรทเลย ไม่ เราไม่ต้องการเศษต้นมาขอ โอเค ไม่ต้องการ สิ่งที่ต้องการก็คือกรอบ น้องควรมีตั้งนาน ควรมาตั้งแต่เริ่มต้นว่า เสียดายตั้งหลายกรอบอ่ะ รอบก่อนไม่ได้ ไม่ได้เก็บเลย เอาอะไรดี มีตัวไหน เก็บตัวไหนดีวะ ก็ครบหมดแล้ว ตัวไหนน่าปั้น ตัวนี้เหรอ อันนี้น่าจะยังไม่ครบปะ อันนี้ก็ได้ เลิศ ไม่ไหว มาดูน้องกันทุกคน ไหนดูซิ ไหนดูซิ มันต้องเปลี่ยนส่วนมาส่วนนี้
みんなが歌ってるから、
SSR ครบว่ะ
もう月を見上げなくても大丈夫。
เลิศ ไม่ไหว เรามาดูกัน ไหนวะ ก็คือยังไม่รู้ว่า skill น้องทำอะไรได้ โอ้ย น่ารักเนอะ น้องขนสวนมาเอง ก็คือขนมาทุกอย่าง เวอร์ไม่ไหว มันเวอร์ everybody follow the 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 เวอร์ เวอร์สุด เรามาดูร่าง อีโวน้องกัน เฮ้ย สวยนะ เฮ้ย เซซีมาไหว เซซีมาไหว อ่ะ ข้างใน อ๋อ อุ้ย ตาย ใจบาปไม่ไหว มันคือเสื้อเนาะ ไม่ใช่ซิกแพคน้อง ใจเย็นก่อน เนี่ย ร่างนี้มีความน่ารัก มีความนอน มีความ innocent มาร่างนี้มี โอ้ แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์ เลิศ มา โอเคทุกคนสำหรับวันนี้เราก็จบกันแค่นี้จบที่ 101 ใบเท่านั้น กล้าที่จะใช้คำว่าเท่านั้น เจอกัน raid หน้านะทุกคน รอบหน้าเรา raid rerun ปะ rerun raid หน้าน่าจะเป็น rerun ยาโตะแล้ว rerun ยาโตะ เราไม่ต้องการยาโตะเพราะเรามีแล้ว แต่เราต้องการ skin น้องนุยนั่นเอง อ่ะทุกคนถ้าชอบอย่าลืมกด Like กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ รอบนี้ไปแล้วไม่เกลือจ้า